คุณอุดมสิทธิวิรัชธรรม พูดติดตลกตีเล่นทีจริง แต่ว่าคนของพรรคก้าวไกลในอดีต และนักวิชาการรัฐธรรมนูญเห็นว่าไม่ตลก บอกว่าการที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอุดมพูดเช่นนี้ มันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าการยุบพรรคเป็นเรื่องตลก เป็นเรื่องร้ายแรงมาก คุณอุดมไปพูดที่งานเสวนากฎหมาย ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่คลิปเพิ่งมาปรากฏมีคนตัดช่วงที่ ตุลาการอุดมพูด บางประโยคครับ จริงๆต้องขอบคุณผมนะ การยุบพรรคเขาหมายถึงก้าวไกล ได้เงิน ตั้งกี่ล้านภายใน2 วัน ก่อนหน้านั้นเขาไม่มีเงิน ต้องขอบคุณผมที่ทำให้มีเงินเข้าบัญชี 20-30 ล้าน ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนตรงไหน โอ้โหประโยคนี้ สร้างความฮือฮาอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่า คนก้าวไกลและนักวิชาการ ทางด้าน กฎหมายนี่บอกว่าโอ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไง ในเมื่อเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่อง ล้อกันเล่นๆมันไม่ใช่ประเด็นที่ว่า ต้องขอบคุณ คล้ายๆกับว่า ยุบเขาแล้วเนี่ยได้ประโยชน์เลย ประโยคที่ ตุลาการอุดมพูดเนี่ย มันก็ส่อไปในทางท่าทีวิธีคิดแหละครับว่ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พรรคก้าวไกลไม่ได้เสียหายอะไร แต่ความจริงพรรคก้าวไกลถือว่าเป็นการประหารชีวิต พรรคกันเลยทีเดียว เพราะว่า เป็นเรื่องที่คิดไม่ถึง ว่าจะเกิดและพอเกิดแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบไปอย่างกว้างไกลทีเดียว ในบางช่วงบางตอนที่พูดนั้นก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเรื่องนี้ มองเป็นเรื่องเล่นๆเป็นเรื่องที่บอกว่านี่ไง ควรจะขอบคุณ ศาลรัฐธรรมนูญหรือตัวตุลาการอุดมด้วยซ้ำไปเพราะว่า ไปเปิด พรรคตั้งพรรคใหม่ได้และมีหนำซ้ำยังมีเงินบริจาคเข้ามา จำนวนมากด้วย แต่ว่าในความเป็นจริงนั้น คนของพรรคก้าวไกลเขามองว่า เรื่องนี้ ไม่ถูกต้อง คุณอุดม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพูดระหว่างบรรยายสัมมนาทางวิชาการหัวข้อชื่อศาลรัฐธรรมนูญกับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ครับ โดยที่รายละเอียดเนี่ย ศาล ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มี คนบอกว่าแซวบ้างพูดเล่นบ้าง ล้อเล่นบ้างติดตลกบ้างบอกว่าพรรคประชาชนต้องขอบคุณผม ทำให้ได้เงินบริจาคหลายล้าน ยักไหล่แล้วไปต่อได้เงินถึง20ล้าน ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านอุดมสิทธิวิรัชธรรม ในโอกาสไปบรรยายกฎหมายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่15สิงหาคม พูดติดตลกว่าพรรคประชาชนต้องขอบคุณเขาที่ทำให้พรรคได้เงินบริจาคเพิ่ม กล่าวในงานเสวนาตอนหนึ่งครับว่า เหมือนอย่างวันนี้เขายังมีปัญหาอยู่พรรคคุณไม่ได้จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อไปรับเงิน คุณออกในนามพรรคประชาชนซึ่งคุณยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ทำได้เปล่า กำลังมีปัญหาอยู่เขาบอกผมใช้บัญชีเดิมเขาก็ต้องตรวจสอบคุณใช้บัญชีเดิมจริงหรือเปล่าหรือคุณเปิดบัญชีใหม่ นี่เป็นมีคนที่ฟังแล้วก็ถอดเทปมาบางส่วนจริงๆต้องขอบคุณผมนะ มีการยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านนะภายใน2วัน ถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีเลยนะ ก่อนหน้านั้นนะเงินไม่มีนะต้องขอบคุณผมนะทำให้เขามีเงินเข้าไปตั้ง 20-30 ล้านใช่ไหมสมาชิกเก่าเข้าไปจดทะเบียนเป็นสมาชิกตามไปด้วยเห็นไหมก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนตรงไหนเลยนี่ ตุลาการท่านนี้บอกไม่เห็นเดือดร้อนตรงไหนเลย ยุบปั๊บอ้าวไปเปิดพรรคใหม่ได้อ้าวไม่ข้องใจแล้วหรือเมื่อวานร้องไห้อยู่พรรคเราจะไปแล้วอยู่อย่างโน้นอย่างนี้โอ้2 วันเลิก จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยักไหล่แล้วไปต่อเงิน20 ล้าน แล้วก็มีเสียงหัวเราะนี่คือ คนที่ไปถอดเทปไปฟังมาครับ ปฏิกิริยาทันทีนั้นก็มาจากหลายคนเลยครับ รวมทั้งคุณ รังสิมันต์โรม คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยออกมา เกือบจะทันทีครับบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้องเพราะว่าไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องขำขันเป็นเรื่องที่ คุณรังสิมันต์โรมบอกว่ามันร้ายแรงตอนหนึ่งครับคุณรังสิมันต์โรมบอกผมเข้าใจความพยายามที่จะทำลายพรรคก้าวไกลแต่ผมยืนยันว่าไม่ว่าท่านจะรู้สึกอย่างไรจะชอบหรือไม่ชอบแต่ช่วยเคารพอำนาจของประชาชนบ้างอย่าให้การใช้นิติสงครามเป็นเรื่องปกติในสังคมเลย นี่เป็นตอนหนึ่ง แล้วก็มีข้อความมีปฏิกิริยาที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับจากหลายคนครับ จาก เช่นคุณหนุ่มเมืองจันทร์ หนุ่มเมืองจันทร์บอกจริยธรรมมาจากคำว่าจริยะบวกธรรมะ จริยะหมายถึงความประพฤติหรือกิริยาที่ควรประพฤติปฏิบัติธรรมะหมายถึงคุณความดีจริยธรรมจึงหมายถึงความประพฤติที่ดีงาม และคุณ หนุ่มเมืองจันทร์ก็เขียนทิ้งท้ายว่าท่านผู้พิพากษาท่านนี้ตัดสินคดียุบพรรคและจริยธรรมนักการเมืองครับนี่ และก็มี ประโยคที่มาจาก เข้าใจว่า <coughs> มาจาก คุณสมชัย ซึ่งเป็นอดีตกกต.ด้วย ศรีสุทธิยากร บอกว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีมาตรฐานจริยธรรมที่ต้องยึดถือปฏิบัติเช่นเดียวกัน กับที่ใช้กับสส สวและรัฐมนตรี ในหมวดจริยธรรมอันเป็นคำนิยมหลักข้อ 17ระบุว่าไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง ในหมวดจริยธรรมทั่วไปข้อ 23 ต้องปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความ เต็มใจโปร่งใสปราศจากอคติและเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การอภิปรายในที่สาธารณะที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อตำแหน่งตุลาการและมีอคติไม่เคารพศักดิ์ศรีบุคคลอื่นเป็นประเด็นที่สามารถร้องเอาผิดทางจริยธรรมต่อปปช.ตามมาตรา 234 ได้ ความเสื่อมเสียนี่คือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรความเสื่อมเสียต่อตำแหน่งตุลาการและมีอคติไม่เคารพศักดิ์ศรีบุคคลอื่นเป็นประเด็นที่สามารถร้องเอาผิดทางจริยธรรมต่อปปช.ตามมาตรา 234 ของรัฐธรรมนูญได้ คุณสมชัยบอกใครพบเห็นว่ามีการกระทำที่เข้าข่าย ดำเนินการได้เลย อาจารย์พรสันเป็นอาจารย์จุฬาสอนกฎหมายรัฐธรรมนูญเลยครับ อาจารย์พรสันบอกว่าผมว่าครั้งนี้งานเข้าศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ เพราะตุลาการท่านหนึ่งไปแสดงความเห็นแบบไม่คิดเลยว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรในสถานะความเป็นตุลาการ อาจารย์พรสันบอกอย่าลืม ว่ามาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็มีนะครับและที่สำคัญคือฉบับเดียวกันกับที่ท่านใช้วินิจฉัยคดีคุณเศรษฐานั่นแหละ นี่ครับ นี่เป็น สิ่งที่หลายคนคงจะเฝ้าติดตามดูด้วยความกังวล คุณพรรณิกาวานิชคุณช่อครับ อดีตพรรคอนาคตใหม่ เขียนในข้อความเหมือนกันบอกในฐานะผู้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตด้วยข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมสสอย่างร้ายแรง คุณพรรณิกาบอกขอตั้งคำถามว่ามาตรฐานทางจริยธรรมและมาตรฐานทางวิชาชีพของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญควรถูกตรวจสอบหรือไม่ จากการแสดงความเห็นเช่นนี้ต่อจำเลยในคดีที่ตนเองรับผิดชอบและความเห็นต่อผลแห่งคดีหรือศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้สามารถตรวจสอบทุกองค์กรได้หมดโดยปราศจากความรับผิดชอบใดๆต่อประชาชนนี่เป็นคำถามของคุณช่อที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ ตลอดชีวิตนั่นอีกศาลหนึ่งนะครับศาลคดีอาญา ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แต่ว่า เขาชวน คิดชวนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ธงทองจันทรางศุ นี่ก็ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายเหมือนกันโพสต์ใน account ส่วนตัว แต่โบราณมาท่านเตือนไว้นักหนาว่านักกฎหมายต้องระมัดระวัง ไม่ทำงานด้วยอคติโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเป็นผู้พิพากษาตุลาการ เมื่อตัดสินคดีความอย่างไรไปแล้วก็ต้องวางใจเป็นอุเบกขา เพื่อเป็นเครื่องยืนยันบอกกับตัวเองได้ว่าได้ตัดสินคดีแล้วโดยปราศจากความลำเอียงหากไม่ได้ทำเช่นนั้น แต่ทำตรงกันข้ามก็ชวนให้คนสงสัยว่าการพิพากษาอรรถคดีที่ผ่านมาได้กระทำโดยปราศจากอคติ จริงหรือนี่ครับ นี่เป็น อีกหนึ่ง ความคิดเห็นของอาจารย์ธงทองซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเช่นเดียวกัน เราไปฟังดู ว่าเสียงของ คุณอุดม ที่ไป ร่วมอภิปราย ที่สุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่15ประโยคนั้นเป็นเช่นไรมีคนอัดเทปเสียงอาจจะก้องก้องกังวานหน่อยเพราะว่าคงจะถ่ายจากมือถือ ระยะไกลหน่อยแต่ว่าก็พอจะฟังได้ว่าตรงกับที่มีคนถอดข้อความมาหรือเปล่าลองฟังดูครับ
อย่างล่าสุด ยุบพรรค โอ้นักวิชาการบอกการยุบพรรคเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นมันรุนแรง มันจะทำให้พรรคสถาบันพรรคการเมืองอ่อนแอ จริงเหรอ ยุบ3 วันตั้งพรรค แต่ไม่ใช่ตั้งพรรคใหม่ คุณไปสวมรอยส่งคนไปฝัง อยู่ในพรรคเก่า ไอ้นี่เหรอคือวิธีการดำเนินการทางพรรคการเมืองโดยสุจริตและชอบธรรม จริงเหรอ ใช่ไหม ผมถามแค่นี้ ท่านคิดดู ไอ้การที่เราเห็นถึงขนาดนี้คุณจะบอกคุณใสซื่อบริสุทธิ์คุณจะทำพรรคการเมืองแบบคนรุ่นใหม่ โอ้ยคนรุ่นเก่าโอ้ยบ้านใหญ่บ้านโน้น แย่ผมจะต้องทำอย่างนี้ไอ้ที่คุณทำเนี่ยใช่ไหม พูดอย่างหยาบนะครับเขาเรียกว่ายุทธวิธีพูดอย่างหยาบก็คือเล่ห์กลอุบาย เขาจะมีปัญหาอยู่ๆพรรคคุณไม่จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเขาเลยไม่ออกไอ้คุณไปรับเงินไหน คุณออกในนามพรรคประชาชนซึ่งคุณยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยโดยถูกต้อง ทำได้ปะ ในกรณีของ เขาบอกอ้าวผมใช้บัญชีเดิมเขากำลังตรวจสอบบัญชีเดิมของพรรคขีดกาขาวจริงหรือเปล่าแล้วคุณกำลังเปิดบัญชีใหม่ จริงๆต้องขอบคุณพวกผมนะ ไอ้การยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านอ่ะภายใน2 วันอ่ะ ถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีแล้ววันนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเงินไม่มีนะ ต้องขอบคุณพวกผมนะทำให้เขามีเงินเข้าไปเรื่องนี้40-40 ล้าน นะใช่ไหม สมาชิกเก่า กำลังเข้าไปจดทะเบียนเขาเป็นลูกสมาชิกตามไปด้วยเห็นไหม ก็ไม่เห็นมันเดือดร้อนตรงไหนเลย พรรคที่จดทะเบียนอยู่ในตอนนี้ในทะเบียนพรรคการเมืองของกกตเนี่ยมีมากกว่านี้นะครับ ที่มีทั้งที่มีสสและไม่มีสสแต่กำลังดำเนินกิจการอยู่ รอขายหัว อยากจะทำนี้เลยไหมมันไม่ตาย เพราะจะร่วมอุดมการณ์เดียวกับเขาเมื่อเขาต้องการเอาของเราไปทำจากหัวหน้าพรรคดีๆคุณมาเป็นแล้วคุณตกปาก ทำได้ ก็ทำไปแล้วเนี่ยเห็น ไม่มีอะไร ใช่ไหมบริสุทธิ์โปร่งใสเป็นธรรม ใช่ป่ะ ผมมาผ่านหลักสูตรของคณะกรรมการเลือกตั้งแล้ว หลักสูตรพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งแต่ละสูตร ทำให้ผมรู้อะไรเยอะผมเข้าไปเรียนกับพวกพรรคการเมืองเยอะ มันก็เลยมีพรรคพวกเป็นนักการเมืองเยอะแยะ ฟังเรื่องนั้นฟังเรื่องนี้เรื่องจริงบ้างเท็จบ้าง แต่มันก็ได้ความรู้ ทำให้ผมเอามาปรับใช้ในการทำงานได้บางอย่างแล้วบางอย่างผมสงสัยผมไปโทรถามเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นไปได้ไหมโอ้เขาทำกันตั้งนานแล้ว ใช่ไหมผมก็เลย มันไม่ปรากฏเรื่องก็ไม่เป็นเรื่องถ้ามันปรากฏก็เป็นเรื่องเพราะเป็นเรื่องก็โวยวายก็แค่นั้นนะครับ ถึงทุกวันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองคนเชียร์เชียร์สุดใจขาดดิ้นไม่ฟังคนอื่นนะ ฟังสั้นๆพอแล้วรู้ว่าไม่ควรยุบ แต่ยุบเพราะอะไรไม่รู้ไม่สนใจ ยุบปั๊บเอาไปเปิดพรรคใหม่ได้เอ้าไม่ข้องใจเขาเหรอเมื่อวานร้องไห้อยู่โอ้ยพรรคเราจะไปแล้วเรื่องนู้นเรื่องนี้ โอ้2 วันรู้เรื่อง จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยากหลายจะไปต่อเงิน20 ล้าน แล้วเขาจะบางคนบอกดีที่สุดยุบศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาถูกต้องครับเพราะไม่มีคนตีความ นะผมบอกว่าแล้วแต่ผมจะเอาอะไรก็ได้เพราะผมอีก2 ปี ผมก็ไปแล้วเหมือนกันจะครบ7 ปีแล้ว นะครับผมไม่ติดใจอะไรเพราะจะที่ผมจะที่บอกว่า ไอ้ใครมาบอกให้ผมทำกันนะเพื่ออะไรผมเพื่อดีกว่า ผมสุดหมดแล้ว มันมาถึงตรงนี้มันสุดแล้วเดี๋ยวล่าสุด เขาบอกว่าผมมันทำให้เขามีเงินเขา20 ล้านเมื่อวานร้องไห้อยู่โอ้ยพรรคเราไปแล้วโอ้2 วันรู้เรื่องจากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยากหลายจะไปต่อเงิน20 ล้าน
ครับ
มันไม่มีสังคมไหนยอมรับ
ครับนี่ก็เป็นเสียงปฏิกิริยาจากก้าวไกลและก็จากนักวิชาการ รวมไปถึงนักวิชาการอาจารย์ที่สอนวิชารัฐธรรมนูญกฎหมายด้วย ดังนั้นเรื่องนี้ก็จะทำให้เราต้องคิดแหละครับ ว่าจริยธรรมต้องใช้กับคนทุกอาชีพในสังคมนี้จะได้มีความเท่าเทียมกฎหมายฉบับเดียวกันปฏิบัติเท่ากัน คุณพริศคุณไอติมวัชรศิลป์ ในฐานะเป็นแกนนำของพรรค ประชาชนวันนี้ ก็มีความเห็นเหมือนกัน ใน Account X ของ ไอติมนั้นบอกว่าผมอยากเชิญชวนทุกคนที่มีความรู้สึกไม่พอใจกับบทสัมภาษณ์นี้ร่วมกันแปรพลังดังกล่าว มาเป็นการส่งเสียงให้พรรคการเมืองและสมาชิกรัฐสภาร่วมกันแก้ปัญหาที่ต้นตอ คุณไอติมมองว่าต้นตอมันอยู่ที่รัฐธรรมนูญนั่นแหละ เพราะว่าองค์กรอิสระ ที่มีทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญปปช.กกต. ล้วนแล้วแต่ อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ 60 ทั้งสิ้น ฉะนั้นคุณพริษฐ์คุณไอติมบอกว่าถ้าหากมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ได้ยินจาก กรณีนี้รู้สึกว่ามันต้อง แก้ปัญหาจะทำยังไงก็มา ส่งเสียงให้พรรคการเมืองและสมาชิกรัฐสภาร่วมกันแก้ปัญหาที่ต้นตอ โดยหนึ่งแก้รัฐธรรมนูญเรื่องศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระเช่นจำกัดขอบเขตอำนาจที่ถูกขยายเกินขอบเขตให้มีความเหมาะสมและได้สมดุลรวมถึงอำนาจเรื่องมาตรฐานจริยธรรมด้วย ข้อต่อมาคือปรับกระบวนการได้มา ซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระที่หลากหลายมีความยึดโยงกับประชาชนและได้บุคคลที่เป็นที่ยอมรับจากทุกฝ่ายว่าสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางได้ และก็อีกประเด็นหนึ่งคือเพิ่มกลไกตรวจสอบถอดถอนสำหรับกรณีที่มีการใช้อำนาจโดยมิชอบ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็ตามแต่ตรวจสอบคนอื่นก็ต้องมีองค์กลไกที่จะตรวจสอบองค์กรที่ตรวจสอบคนอื่นด้วยครับนี่คือ checks and balances ซึ่งมีความสำคัญมากในสังคมประชาธิปไตยสังคมที่เท่าเทียมสังคมที่ ต้องการความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย คุณพริษฐ์เขียนว่าอีกข้อหนึ่งคือต้องมาช่วยกันแก้พรบพรรคการเมืองเพื่อทบทวนเงื่อนไขการยุบพรรคให้สอดคล้องกับหลักสากล หนทางนี้คือหนทางที่ตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เดินหน้าทำได้เพื่อออกแบบโครงสร้างทางการเมืองที่ป้องกันไม่ให้ปัญหา หรือการกระทำลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตได้ นี่ครับ นี่เป็น ความคิดเห็นของคุณพริษฐ์ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเกี่ยวโยงกับเรื่องของจริยธรรมขององค์กรต่างๆที่มาที่ไป การได้มาซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นกกต. จะเป็นปปช.ซึ่งตามกลไกรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย มีข้อสงสัยเพราะว่ารัฐธรรมนูญ 60 มีกลไกขั้นตอนที่เปิดทางให้กับ ผู้มีอำนาจเดิมสามารถส่งคน ของตัวเองหรือ การที่จะสามารถทำให้เกิด การนำไปสู่ การ ที่ได้คนที่ โอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเป็นฝ่ายผู้มีอำนาจเป็นคนเลือกโดยที่อาจจะไม่ได้สะท้อนถึงความ เป็นจริงความต้องการของประชาชน ประชาชนมีสิทธิสงสัยครับ เพราะว่าคำว่าองค์กรอิสระนั้นความหมายต้องอิสระ Independent Agencies หมายถึงว่าต้องไม่อยู่ภายใต้ การครอบงำหรืออิทธิพลใด และคนที่มาจะต้องมีวิธีการคัดเลือกจัดคัดสรรที่เปิดเผยโปร่งใสที่สามารถทำให้เรามั่นใจได้ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เราควรจะต้องให้ความสนใจใส่ใจ เพราะ กรณีเช่นนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราสงสัยว่ากลไกของสังคมนี้ มันทำให้เราสบายใจได้หรือเปล่าว่าทุกคนจะยึดมั่นจริยธรรมของตนเอง สส สว รัฐมนตรี นายกต้องทำตามหลักจริยธรรม แม้กระทั่งอาชีพต่างๆ ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญ ถึงว่าไม่ใช่อยู่ในกลไกการเมือง ก็ต้องมีจริยธรรม ไม่ว่าจะเป็นอาชีพแพทย์ วิศวกร สื่อมวลชน พยาบาล หมอ วิศวกร ถ้าหากไม่มีจริยธรรม สังคม จะตกในภาวะที่สุ่มเสี่ยงกับการที่จะแอบทำอะไรก็ได้ ที่ ทำให้เกิดความเสียหายกับสังคมได้ ไม่มีการตรวจสอบ ทำผิดจริยธรรม อาจจะรวมถึงการที่ไปทำในสิ่งที่ผิด ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องทุจริตประพฤติมิชอบ แต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรม ที่มองเห็น ก็อย่าง คำที่ปรากฏในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ กรณีของนายกเศรษฐานั่นแหละครับ ก็คือไม่ใช่แค่ว่าคำว่า สุจริต ซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์ หรือจริยธรรม ต้อง สะท้อนถึงความน่าเชื่อถือศรัทธาของประชาชนและวิญญูชนด้วย ข้อนี้แหละที่มันทำให้เราต้องมาคิดหนักเลยครับว่ากติกาของบ้านเมืองนั้นควรจะเป็นอย่างไร ก็อย่างที่ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรเขียนเอาไว้ วันนั้นเมื่อวานวันนี้แหละครับ เขียนไว้อย่างนี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีมาตรฐานจริยธรรมที่ต้องยึดถือปฏิบัติเช่นเดียวกันกับใช้กับสสสวและรัฐมนตรี ในหมวดจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลักข้อ 17 ระบุว่าต้องไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง ในหมวดจริยธรรมทั่วไปข้อ 23 ต้องปฏิบัติต่อประชาชน ด้วยความเต็มใจโปร่งใสปราศจากอคติและเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และคุณสมชัยเขียนต่อว่าการอภิปรายในที่สาธารณะที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อตำแหน่งตุลาการมีอคติไม่เคารพศักดิ์ศรีของบุคคลอื่นเป็นประเด็นที่สามารถร้องเอาความผิดทางจริยธรรมต่อปปช.ตามมาตรา 234 ของรัฐธรรมนูญได้ ใครพบเห็นว่ามีการกระทำที่เข้าข่ายดำเนินการได้เลยนี่คุณสมชัยในฐานะที่เป็นเคยเป็นกกต.ฐานะเป็นนักการเมืองในอดีตแล้วก็ฐานะทุกวันนี้เป็นนักวิชาการอิสระ เรียกตัวเองว่านักวิชาการอิสระเหมือนกันนะครับนี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สังคมไทยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจริง จัง ฉะนั้นท่านตุลาการอุดมก็อาจจะมีคำอธิบายนะครับว่าทำไมท่านถึงพูดแซวเล่นติดตลก แต่ว่าคนของพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนวันนี้เห็นว่ามันไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ นี่ก็คือมนุษย์สื่อสารกันนะครับ ต่างคนต่างมีบทบาทหน้าที่ต่างคนต่างต้องทำตามกฎหมายและหลักจริยธรรมด้วยกันเนี่ยจึงจำเป็นที่สังคมนี้จะต้องมาพูดคุยกันครับว่าอย่างไรล่ะมันถึงจะยุติธรรม อย่างไรล่ะมันถึงจะเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมด้วยกติกาที่เราเชื่อมั่น กติกาที่เราเชื่อมั่นว่า มัน จะเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และเรื่องของความมีจริยธรรมในอาชีพในหน้าที่งานการของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ ยิ่งวันยิ่งสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะสังคมเราถ้าอยู่ในจุดที่ สุ่มเสี่ยงกับเรื่อง ละเมิดจริยธรรมบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นกระบวนการนิติบัญญัติก็ตาม